แล้วก็เผา
ทำงานบันดอยเล็ก
ไม่ได้เผาอะไรหรอกแต่ถามว่าทำไมทำไมแกต้องโทรหา
ตอนท่านให้ดูกันดุดินกันยุงไปหน้าเช้านี่ก็ตาม
ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้สนิทกลัว
ก่อนตามผม
เอาบ้า
นางแบบ
ไหวไหม
ลงยังไงเนี่ย
อืม
ลงไปเลย เอาหน้าลง
เห็นมีน้ำเลยขุดบ่ออะไรเนี่ย
ขุดแล้วไง ก็มันเลย
ลงไงอะ
เฮ้ย ลงมาเลย
ไอ้ยิงหลังแกเวลาเป็นรูอย่างเงี้ยก็ต้องจับรูอย่างเงี้ย ไหน
นี่มันตัวตะกร้าเขาเนี่ย
แล้วลงไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ยตัวเริ่ม
ปลาเนี่ยมันชอบมุด
มุดไปไหน
ไม่เจอหรอก
ใครคนนั้นบ้าง
สัมผัส
เซเว่นเซน
ไม่ได้แดกเลยมึงอีก
โอ้ยผมมันเริ่มเลยมุดลงไป
ลงไงอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมัน
แป๊กแน่เลย
คิดซะว่ามาอาบโคลน
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะมาเล่นน้ำน้ำอะไรไม่เห็นมี
มุกระวังนะมัน
กำ
มุกเดินมาตรงนี้มุกเดินมาตรงนี้
เนี่ยก่อนเนาะ
เราล่อมาเราให้มาลงตรงนี้
โอ้ย
หม่อมแม่รู้หม่อมแม่ด่าแน่ใช่ไหม
ด่าเหรออะไรเนี่ย
เดินโคตรยาก
ไป ไปตรงนั้นเลย
ไม่จมหรอกเดินมา
โอ้ย ดึงขาไม่ขึ้น
ปุ๊กจะปุ๊กจะผิวสวยมากเลย
อะไรกันไฟตาวะ ตายยังวะตายแล้ว
พาคนต่างชาติมา
แจ็คก็เหมือนญี่ปุ่นปุ๊กก็เหมือนญี่ปุ่นครับเนี่ย
มันดึงขาไม่ขึ้นนะคะพี่
จะทันไหมเนี่ยดู
โอ้ยมันดึงไม่ขึ้น
ลงไปย่ำเล่น มาแล้ว
ก็ไปเดินข้างๆไอ้ขี้โคลนมันเยอะโดนตรงกลางมันจะแกนกว่าเยอะ
เจ็บไหม
ไม่เอา
กล้องพร้อม
ทำอะไรลงมาทำอะไรไม่เห็นมีน้ำเลย
ก็ไม่ได้ให้ลงมาเล่นน้ำลงจับปลา
จับปลา อันนี้จะสาธิตวิธีการจับปลาสองมือนะคะ
ผมว่าหาปลาจับให้เจอก่อนดีกว่าไหม
ปลามันอยู่ไหนวะ มันห่างกันยังไงอะ
ไม่เข้าตาแสบ
ปลาทางด้านสัตว์น้ำ
บอกแล้วถอดกางเกงลง
ที่บ้า จะรู้ไหมเนี่ยปลามันอยู่ไหนเนี่ย
รอยตีนอ่ะนั่นแหละ กลับดีที่รุด
มา จับหมอ
ให้มันรักษาให้ปุ๊กเลยปุ๊กปวดท้องไหมเนี่ย
ไม่น่าคว้างมันลง
พี่แจ็คนี่เซ็กซี่มากนะเนี่ยมีโชว์พุงด้วย
น่ะ
โชว์ตัว
แจ็คหันตูดมาหน่อยแล้วแจ็ค
หาอะไร
ไม่รู้มันดูยังไงว่าปลามันอยู่ตรงไหน
แจ็คหันตูดมาหน่อย
จานทำไม
นิดนึงเร็วตูดขาวๆอ่ะหันมา
แค่เป็นขาวๆมันก็มี แต่ตาว่ะ มันดีมันเข้าตา
หาได้สักตัวยังเนี่ย
ไอ้อยากได้ไม้ว่ะ
จะไปทำไม
มาค้ำหน่อยค่ะมันไม่มีหลักยึดมันเดินไปไม่ได้
ลองลองดึงขาออกมาดิได้ไหม
มันได้แล้วมันจะไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีอะไรยึด
ตรงเนี้ยเดินง่ายกว่าตรงนู้นอีกนะ ตรงนั้นตรงนี้นั่นน่ะ ไข่เอ้ยนี่ไงที่จะตัวเล็กๆเอาตัวแค่เนี้ยนะจะจับมันทำไม
จับมันเลย ไม่จับมันก็ตายอ่ะปุ๊บ
นี่ไง
มันจะแห้งตายตรงเนี้ย
เอาอันนี้คือจับปลาตัวแค่เนี้ยเหรอ
ปลาใหญ่ก็มี
จับปลาช่อนไหมล่ะ
เอางั้นแจ็คนอนลง
เอาเร็วๆน่ะปลาตัวเล็กอ่ะอ่ะทำยังไงต่อ
ฮะ เอามาใส่มา
ปุ๊กเริ่มทำให้พี่เชื่อว่าละครที่มันทำเนี่ยมันไม่ได้เวอร์แล้ว
มันมีจริงๆ
มันมีจริงๆ
ละครอะไร
ดูละครอะไรอย่างเงี้ยทำท่าแบบจับปลาไม่เป็นอะไรไม่เป็นเนี่ย
เอ้า
พี่มาเห็นปุ๊กพี่เออสงสัยมันมันไม่ได้แกล้งหรอกมันเป็นจริงๆอย่างเงี้ย
โอ้ยแม่งปลาเต็มแล้วว่ะ ข้างนอก
เฮ้ยมันจะหลุดมันจะหลุดพี่เฮงเททำไมอ่ะ
มันไป มันไปกันมันจะตาย เดี๋ยวไปนี่
ประสบการณ์ยังน้อยเนี่ยไม่ใช่ professional เนี่ย จะวิ่งกระโจนใส่จับปลาตัวนี้ทันทีนะฮะ แต่เราต้องปล่อยให้มันเวียนว่ายอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็หาแถวๆนี้ไปก่อนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า มันต้องได้มันมีปลาอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่
มันจะว่ายไปหาน้ำ
อันนี้คือมาทำสปาใช่ไหม เฮ้ย มันเปื้อนอ่ะ
เฮ้ยขังมาครับอ่าส่วนมาก
มันบูบมา
เอาเอง ถ้าเป็นปลาไหลเนี่ยทอมจะชอบมากเลยนะครับ
ทำไมล่ะ
ชอบเล่นปลาไหล
เพราะมันไม่มีเงี้ยง
ปลาดุกไม่ได้ครับปลาดุกจะเป็นเงี้ยงที่ตามเจ็บมากนะฮะ
ปลารดมันก็มีเงี้ยงใช่ น้องอูมามิของเราครับ
จะสาธิตวิธีการจับปลาสองมือนะคะ แต่หาปลายังไม่ได้เลย
พี่เฮงธรรมจาโร
ห้ามฆ่าสัตว์ แต่แดกปลาช่อนไปแล้วประมาณสี่ตัว
ห้ามฆ่าสัตว์
คือคนกินน่ะมันไม่บาปเว้ย
อืม
คนฆ่ามันบาป
ตีน
นำหน้านั่นไอ้หม่ำใช่ไหม ไอ้แหยมไอ้แหยม ตามหลังน้องเจ้ย น้องเจ้ยยิ้มหน่อยน้องเจ้ย
เมื่อกี้น้องปุ๊กเห็นอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เห็นอะไร
ปั๊บ ไปไหนแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันเหมือนแบบมีฟองอากาศให้หายใจใช่ป่ะ
อืม
ก็บอกว่าปลาตีนพี่แจ็คเขาไง
เดี๋ยวพอค่ะ มีตัวแล้ว
เมื่อกี้ตัวหนึ่ง ไปไหนวะแม่งมุดลงดินเร็วใช่ไหม
เอ้า
ปุ๊กตีนเขี่ยดี
จับปลา เหนียวไม่เข้า
ไม่มีมือเช็ดนี่
พี่เองไม่สำออยกับปุ๊กอีกว่ะ
อะไร ทำไมจริงเหรอ
ปุ๊กเขี่ยดู
เขียนดู
มันจะมี เราต้องเขี่ยออกไปทางนี้ ทำไมต้องเขี่ยไปทางนี้ครับ เพราะว่าด้วยระยะของบ่อปลาประมาณสามเมตรนะฮะ ถ้าอยู่ฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งของบ่อปลา เราควรจะไปที่ฝั่งที่ใกล้ที่สุดนะฮะ
ปลาหายพอดีมัวแต่คุย
อย่างนี้
ไม่รู้ไหนว่าปลา
แล้วมันปลาไปไหนครับ
ปลาปรากฏว่าปลาหายไปแล้ว
เอาหาย
ปลาหาย
เอาชิบหายหายจริงๆ
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
พอเท่าๆนี้แหละครับ
เอา
ดูแล้ว
จะรีบเดินไปไหนวะ
เอา
จะหนีกูไปไหน
เออ
ไปไหนถังน้ำ ฮะ
นะ
เสียงอะไรวะ
คุณเคยตดไหมฮะ
เข้าใจ
นี่ อยากโยนมาหน่อยอือหือเข้าปาก
หมด
ปลาหมอตายเพราะอะไรครับ
เข้าปาก
ปลาหมอตายเพราะคนฆ่าไปทำแกง
ทุกที่ตายเพราะ ตายเหรอวะ ฮะ
ตัวนี้ให้ให้ปุ๊กจับดีกว่า ดูปุ๊กจับดีกว่าตัวนี้
เอาไหมพี่ให้ปุ๊บ
ปุ๊กลองดูไป
แค่เดินยังไม่รอดเลย
ปุ๊กอะไรติดติดติดข้างหลังเดี๋ยวพี่เช็ดให้
ไม่
อยู่ตรงไหนวะ ตรงนั้น
เช็ดเป็นพื้นนี่แบบนั้น
ผมไปทำถนนบ้านผมไม่ดีกว่าเหรอ
มา มา เดี๋ยว
แม่กลับบ้านแล้วนะ
ไหนจับปลาสองมือสาธิตเด้
จับเลยบีบเลย นั่นแหละ
อ้าว ไม่เห็นมันจะเป็นไรเลยเมื่อกี้ทำไมวะน่ะ
ไปมานี่มานี่
พอเสร็จจากขึ้นบ่อเสร็จเนี่ย
ถังมา โอ้ถังมาแล้ว
มันจะเดิน
ถังมา
มันต้องเป็นอ่าอีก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 ฉากหนึ่งทันที สาวญี่ปุ่นมาเที่ยวต่างจังหวัด
เฮ้ยพี่ไทยเล่า
ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรครับปลาช่อน
เอาพี่เฮงสำออยกับปุ๊กอีก นั่นนั่นตัวนั้นด้วยนั่นนั่นนั่น
เข้าตาเรื่องของเรื่องไม่เข้าตา
มันดิ้นอ่ะไอตัวเมื่อกี้มันไม่ดิ้น
เวลาแกจับปลาแกหลับตาทำไมวะ
มันเข้าตาแม่ง
นั่นน่ะอันนั้นใช่ใช่ใช่หางมันไหม
ใช่
ปลาโหลดนั่นน่ะวางหาย
โหแม่ง
มัน